อย่างที่บอกมาตลอด ผมมักตัดสินใจด้วยการยึดผลประโยชน์สูงสุดของทีมเป็นหลัก ในสถานการณ์ปัจจุบันผมจำเป็นต้องขายสโมสร สิ่งนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเชลซี อย่างไรก็ตามกระบวนการซื้อขายจะเป็นไปตามขั้นตอนที่เหมาะสม ไม่มีการเร่งรีบ และผมจะไม่ร้องขอให้สโมสรจ่ายเงินคืนในส่วนที่กู้ยืมไป สำหรับผมนี่ไม่ใช่เรื่องของการทำเงินหรือธุรกิจ แต่มันคือความหลงไหลอย่างบริสุทธิ์ใจที่มีต่อฟุตบอลและสโมสรแห่งนี้ ทั้งหมดคือส่วนหนึ่งในถ้อยแถลงถึงการตัดสินใจขายสโมสรเชลซีของโรมันอับราโมวิชครับ ถึงวินาทีนี้ต้องยอมรับว่าการวางมือของเสี่ยหมีเข้าใกล้ความจริงทุกขณะ อย่างไรก็ตามเส้นเรื่องอีกฝั่งมุมหนึ่งในปรากฏการณ์คู่ขนานที่เกิดขึ้น คือแฟนสิงห์บลูแทบจะร้อยทั้งร้อยไม่อยากให้วันนั้นมาถึง วันที่ทีมของพวกเขาไร้เงาบุรุษที่ชื่อโรมันอับราโมวิช สำหรับเสี่ยหมีหากว่ากันด้วยฟุตบอลเพียวๆ นี่คือชายผู้ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เชลซีมาเกือบ2ทศวรรษ นับตั้งแต่เทคโอเวอร์สโมสรในปี 2003 ทุกสิ่งอย่างภายในองค์กรแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปตลอดกาลจากทีมกลางตารางนานๆจะมีแชมป์ติดมือสักใบ โรมันเริ่มบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ก่อนจะหว่านความสำเร็จไปทั่วสโมสรในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ หลายครั้งหลายหนเขากล้าเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุผลง่ายๆข้อเดียว คือผลประโยชน์ของทีมต้องมาก่อน กล่าวคือเกือบ2ทศวรรษ ใครจะไปใครจะมาสำหรับแฟนสิงห์ขอแค่เสี่ยหมียังอยู่เป็นอันว่าอุ่นใจได้ เมื่อวันคืนพัดผ่าน รู้ตัวอีกที 19 ปีต่อมา เชลซีก็กวาดความสำเร็จไป 21 trophy ละ ย้อนกลับไปกลางเดือนก่อน สิงห์บลูเพิ่งจะคว้าฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมาประดับตู้โชว์อีกรายการ ความพิเศษคือการได้แชมป์สโมสรโลกมาครอง ส่งให้ทำเนียบถ้วยรางวัลของเชลซีในยุคโรมันครบสมบูรณ์ทุกเมเจอร์ คิดแล้วก็ใจหายครับ วันนั้นแกยังมาร่วมฉลองแชมป์กับทีมอยู่หยกๆ มาวันนี้ใครจะคิดฝัน วันนั้นคือ trophy สั่งลาใบสุดท้ายกับสโมสร เอาล่ะในแง่ถ้วยแชมป์ความสำเร็จก็เรื่องหนึ่ง หากแต่ story อีกมุมที่เชื่อว่าเจ้าของทีมคนนี้ จะอยู่ในความทรงจำเดอะบลูส์ไม่มีวันลืม คือ passion และความหลงใหลที่เขามีต่อฟุตบอล ช่วงที่เสี่ยหมียังเดินทางเข้าออกสหราชอาณาจักรได้ปกติ ว่ากันว่านี่คือหนึ่งในเจ้าของทีมที่เข้ามาชมเกมบ่อยที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ แทบทุกแมตช์เราจะได้เห็นแกออก action สะใจผิดหวัง กระทั่งลุ้นตัวงอไปกับทีมอยู่บนสแตนด์ แน่นอนด้วยความรัก ความผูกพันและหลายร้อยหลายพัน moment ที่เคยแชร์ร่วมกัน ไม่มีอะไรต้องคลางแคลงใจหากแฟนสิงห์จะมองว่าโรมันอับราโมวิชเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประจำสโมสรไปแล้ว คือไม่รู้ว่าหมดยุคเสี่ยหมีพวกเขาจะหาเจ้าของทีมแบบนี้ได้จากไหนอีก อย่างไรก็ตามแม้ยากจะทำใจ แต่การขายสโมสรณเวลานี้คือทางออกดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายครับ และเพื่อไม่เป็นข้อครหา โรมันเลือกบริจาครายได้สุทธิทั้งหมดจากการขายทีมให้เหยื่อสงครามในยูเครนด้วย โปรดเข้าใจว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก ผมเจ็บปวดที่ต้องแยกทางกับสโมสรแบบนี้ หวังว่าสักวันผมจะได้ไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อบอกลาพวกคุณด้วยตัวผมเอง นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเชลซี ผมภูมิใจในความสำเร็จทั้งหมดที่พวกเราร่วมสร้างกันมา เชลซีฟุตบอลคลับและเหล่าแฟนบอลจะอยู่ในใจผมตลอดไป นั่นคือสารส่งท้ายที่โรมันฝากถึงสโมสรที่เขารักสุดหัวใจครับ เช่นกันกับเดอะบลูส์หากมีอะไรจะกล่าวถึงโรมัน อับราโมวิช เชื่อว่าพวกคุณคงอยากบอกเจ้าของทีมและห้วงเวลาตลอด 19 ปีที่ผ่านมา ว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง ขอบคุณที่ทำให้เชลซีมีวันนี้